แต่ตัวนี้นะแรก ตัวแหกมา พอเถอะอย่างนี้ มาใหม่ เทียนบัตร
เขาโยนระเบิดใส่เราบ่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราได้ยินข่าวว่าเห็ดระโงกออก แต่ก็ออกไม่เยอะ เพราะว่า เขาเรียกยังไง ตอนนี้เห็ดเผาะ fever เขาฟุกได้เห็ดระโงก ก็เลยพาทุกคนมาเดินสำรวจในป่าที่เราซื้อไว้ปลูก ไม่ใช่ปลูกสิหาเห็ดระโงก ทุกคนจำได้ไหมที่ไอซื้อป่าไว้หาเห็ดระโงก วันนี้ก็เลยมาสำรวจดู เพราะว่าป่านี้โดยส่วนมากเห็ดระโงกเยอะเนอะโบเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็ดระโงกเห็ดดินอย่างเงี้ยเห็ดเผาะจะไม่มีนะคะ เพราะว่าไฟไม่ไหม้ เลยคิดว่าเผื่อฟุก มีเห็ดระโงกเห็ดดินให้เราหาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพาทุกคนมานะคะ ป่าตัวนี้ไอซื้อทั้งหมด 10 ไร่ จากนี้ไปถึงนี่คนเมื่อกี้เราก็ออกจากป่าของเราแล้วนะคะ ไม่มีเห็ด หรือว่าอาจจะมีแต่เราหาไม่เป็น ตอนนี้เราก็มาอยู่นาของลุงเซียน เจอเห็ดเผาะ
อุ้ย
ใส่ จนเฒ่าแล้วจักจะออกตอนไหนพี่น้อง
เห็น
เห็ดเผาะแก่เอาไปคั่วหน่อยนี่เนาะ จนถึกโอ้โห แก่แล้วเนี่ย ถึงงัวเหยียบพร้อม
อุ้ยใครหาแล้วเขาวะ
อุ้ย
อุ้ยไม่เก๋
ต้นนะ
นี่ไงแบบเป็นผู้บุกเบิกปะ
แล้ว มีแต่หอยตีนงัวพี่น้อง
อุ้ยใครหาเนาะ
แม่ให้เบิ่งเนี่ย
อุ้ยอันนี้
ถึงเหยียบแล้ว มองง่ายๆ คนอื่นอะว่ามันคนอื่นอะคนส่วนมากก็ไปหาตรงป่าที่
มันมีเนาะ
มันหลายๆ ตรงแบบนี้นะมัน คือไม่ใช่ว่าจะเห็นตลอดนะโบนะ
มันเยอะกว่า
แม่ ต้องเคลียร์อย่างเงี้ย
มาเลยนะ
นี่ทุกคน ใส่ตัวแบบนี้อีกเนาะ อย่างนี้ เมื่อกี้ก็อาจสิมีแต่โบแต่เราบ่ได้แบบหาแบบดีๆอะนะ
แต่เมื่อกี้นะ
เออ
มาทางนี้แล้ว
เลิศเขี่ยไว้เลย ตามให้นา
เป็นสี่ลูก
โอ้เลิศ โอ้ ส่งมาเลยจ้า
โอเค 1 2 7เลย
ส่วนมากแล้วคนจะไปหาอยู่บ้านอาจารย์หาในบ้านกุสุมานของจริงนะคะ อยู่นาตาเซียน นาตาเซียน โมเมนนาตาเวียนนาตาเซียน เขียไว้ เจ็ดเป็นแห้ง
เอาโยนระเบิด
ตัวไผ่ตัวมัน
เอาโยนระเบิดใส่เฮาบ่
โอ้อ่อนๆเลยโบ คนอ่อนมาก 1 2 3 4 5 6ได้อยู่นี่
แล้วกัน
7
บ่เห็นแล้ว
มันละบะ ตรงกลางๆดู ฝั่งฝนกองเต็มเลยปะจ๊ะพวกเสือกนั่นเด้ออย่าไปขูดมั่ว
ไป นี่ พูดแล้ว
เอาหัวเพีย
เห็นบ่เห็นพวกไม้ครับ
เห็นว่ากกใหม่ก็ขูดหมดเลย ต้นอะไรนะ
กกกุ้ง
กับต้น
กับต้น หยังฮะ กกกุ้งกับกกหยัง
กกจิก นี่ไง แห้งเมิดพี่น้องเลย อันไหนที่อยู่ใต้ใบไม้นะก็บ่แห้งเนาะ แต่ถ้าอยู่ข้างบนน่ะ แห้งเยอะเลยนะ ปีก่อนเราหาได้อยู่นี่โบ
ฮะ
เราหาแป๊บเดียวแล้วเราหนีจำได้อยู่บ่
อะไร
อยู่นี่นะ
แม่
มาแล้วเพื่อนเหรอวะ
แม่งจะมาน้ำเขานี่นะ
หากระสะใจปีนี้ออกให้หาอีดีโอ้ยโบเอ้ยเพิ่นลี่เด้อ
เนาะ
มึงนี่
นี่แบบไหนอ่ะ
นี่มึงนี่ เอานี่ต้องขูดนี่นะ
โคตรคักๆเหรอ
นี่มันหลีใต้ดินนี่
เจ๊ แสดงว่าตามอันนี้ ก็หลีอ่ะ
ฟังผลดูนี่เด้มาจะใส่นี่ นี่บ้านอายนะเพิ่นเพิ่งออกจ้ะ บางอันก็ออกนานแล้ว ลูกเล็กๆ กระเด็น เทียบ
อุ้ยนี่นะ
ไหน จับมา ซ่อนบอก ค่อยฆ่าเลยแต่แบบนี้ มันมีหลายเนี่ย ถือว่าหลายเลยเนาะ
แต่เราได้
ได้รางวัลปลอบใจเป็นเห็ดเผาะ อ่อนๆ อยู่นาลุงเซียน อามจันทร์ นี่ เราติดตามนำนะครอบครัวเรานะ ก็แค่บอกให้รู้ว่านาเรามีแล้วแบบนี้นะ เห็นละ
อืม
วันนี้จะให้เห็นหลายๆที่เลย หลายๆมุม ปกติสิส่องให้เห็นแต่เห็ด เพราะว่าคนหลายในป่านะเนาะ สิตั้งกล้องมันยังไม่ได้กินดอกเจ้า กำลังสิเขี่ยใส่กระเป๋ากระป๋อง หันไปทีนึง
หมดแล้ว
เขี่ยแล้ว เห็ดคอย
นี่ตาเสิร์ฟไปเขี่ยบ่เห็น
ว่าแต่เห็ดเจ้าของ แหน่ไป
กินอะไร
โอ้เห็ดเหี้ยไปที่ไหนได้พี่น้องเอ้ย เขาเจอใส่กระเป๋าเขาเจ้าแล้วกระป๋องเขาแล้ว หลาย เห็ดเผาะฝ้ายจ้ะ อุ้ย คิดว่ามันน้อย นี่เราจะแยกนะทุกคน
อ้าว คือหัวเห็ดเผาะฝ้าย
นี่มันมีขน มันมีหมอเห็ดเผาะนี่ เห็นไหมนี่
อืม
หนังนี่เก็บไว้ เดี๋ยวไปเอาอยู่หันแห่งหลายเดี๋ยวโบ
แม่นๆๆ
ตรงสวนอ้อยจำได้ปะ ปีกายพุ่นนะ อย่าเอาพื้นเก่ามาเว้า
มันจะพากันเอา
เห็ดเผาะอันนี้มันนิ่ม เนาะ
แต่มันจะไม่ค่อยมีราคาเท่าเห็ดเผาะหนัง
ใช่ รสชาติก็แตกต่างกัน โอ้ เน่าบ่ อันนี้จะเป็นหนังนะ ที่เขาขูด เด็กนี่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  น้องเล็กเนาะ อยู่นี่เนาะ
ใช่
ก็โอเค เอาไปเก็บพี่น้อง เอา อีหยังอยู่นี่ คือมาฮูใหญ่แท้ เขาขูดแล้วตรงนี้โบย เรามาทีหลัง เขาเหลือให้ อันนี้จะใบดำแล้วนะ คิดมา แต่ก็ไม่แน่นะ นี่อีก อยู่ใต้ขี้ควาย นี่อีก เน่า ทุ่งนาเสียคือปีใดปีนี้บ่
แม่น
เข้าไปก่อนหมู่ฮะ ถ้าโบ
ก็ไปก่อนหมู่ไง ว่ายังจะไปหาหน่อไม้อ่ะ
อ๋อ ก็ป่าไข่จักจั่นหั่นน่ะ
ตรงไหน
เขาได้ไข่จักจั่นให้เด้อ่อนนะ เที่ยวได้ไข่จักร ถือว่าได้นะคะตรงนี้ จะกกหอมฮะ สองเนาะ ได้ประมาณนี้แหละประมาณ1
ใช่
ขีด เราจะพาทุกคนไปตรงโน้นที่เราไปกันนะอุ้มอ่ะเนาะไป ทุกคนตรงนี้ ฉันมาอย่างตอนนี้ เบิ่งเอา มาก่อยังอยู่นี่ เบิ่ง เบ็ดนี่โบเบิ่งนี่ ว้าไต่นะแม่โบ
ความหมาน แสดงว่ามันไม่ใช่มีแค่เห็น
ใกล้ๆเลยโตเลย
ใช่ไหม
โอ้ โอ้โบ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ อีกดู
เชิบเชิบ
เชิบเชิบ นี่ตอนนี้ มาเริ่ม ถึงยัง เน่าได้จังเลย โอ้เห็ดเพาะออกทั่วที่เลยเด้อบัดนี้เด้อ บ่ได้ไปแล้วล่ะอาจารย์เบิ่งละ หาอยู่กุสุมานี่ล่ะ เอาเด้อจ้ะเอานางมันเอาบ่เนาะ
แทบได้ปะ
แซ่บ โอ้ย
นางก็กินไปแล้ว
นี่เด้ ได้เห็ดกัน เสิร์ฟ10 หน่วย 12 หน่วย
เต็มแล้ว
ก็รู้สึกว่าค่อยสิได้อยู่ตรงหน้าในอันนี้ความรู้สึกบ่โบแต่ว่ามื้อเช้า
ตรงที่ อ๋อฮะ
ตรงไร่อ้อยหั่นนะแต่ว่ามื้อเช้าในย่างมาว่ามันย่างมาจาก ปุ่นน่ะ รถกระบะเต็มเลยอยู่ค่ะ
มา
มาไผมามันเนาะครับนี่ เขามีจุดประสงค์ของเขาเขามี
เนี่ย
ตกเอา
เรารู้จักเขาก็ได้นะ
แม่เมื่อเต็มของเลยว่า
เขาอ่อนซ้อนนะเนาะ
เออ ดีใจ
เห็นวันนี้อีกอะใครนี่
เนาะเศร้าเมื่อยได้จักน้อย ตรงละนิดละน้อย ไปนะ กองอะเหยาะ ไปต่อจ้ะ
แต่ก็ตรงเขานั่งนี่ก็บ่ได้
มาตรงกลุ่มนี้มันเลย วันนี้เราค่อยๆไปนะคะ ถ้าสมมติว่าไอ้ไปกับน้องโบวันนี้ไอ้สิบ่ฟ้าว แต่ถ้าไปกับเพื่อนฝูงอ่ะ ก็ต้องฟ้าวนะโบเนาะ
เพราะว่าเขา
ลัดหน้าลัดหลังอยู่ แม่นบ่
แม่
เขาก็บางเทื่อเขาก็อยากได้เฮ็ดแน่ เขาก็เลยจำเป็นต้องแบบ ไวคือเขา เมื่อกี้นี่เห็นแต่ตัวนี้นะแรก ตัวแหกมา มีคนเอาคลิปไอลงไป ไปดูดเอาคลิปข่อยเสยโบ
อยู่ไส
แล้วก็ไปพากเอาเสียงเจ้าของคลิปลีนอ่ะ
อ้าวเหรอ เจ้าเห็นเหรอหรือว่ามีคนส่งมา
น่าเกลียดมากเลย ไปทิป บอกว่าไอ้มีคนดูดคลิปมึงไปเด้อว่าสัตว์ตั้งแต่กูก็คิดว่าบ่แม่นแต่กูได้ยินเสียงไอ้ปิเล็ดลอดมาแล้วก็ ถุงมือกับแก่นู่นไป
อืม
ไม่น่ารักเลยนะทุกคนเพื่อที่ได้คลิปแต่ละคลิปเนาะโบ ที่มาดูดเอาของกันง่าย
เขาเจ้าลบแล้วบ่หรือจั่งใด
ๆบ่เห็นอีกเลย มันผ่านนะโบมันผ่านหน้านะ
อ๋อแล้วส่งมาเหรอ
บ่ได้ส่งเราผ่านแล้วเรากำลังสิส่งแล้วเราส่งบ่เป็นว่าสิเฮ็ดแนวใด
อ๋อ
นั่นแหละ อายก็เลยไม่พอใจสักเท่าไหร่ ขุดไปเรื่อยๆพี่น้องเพื่อพออีกกลุ่มหนึ่งเนาะบัวเนาะ ใช่ค่ะ
ใช่
นี่ ให้ดูเมื่อกี้นี่มาแล้วกกนี้ กายจุด
บ่เห็น
บ่เห็นกลับมาใหม่ เห็นบัด ดูดคลิปคนอื่นเนี่ยไม่น่ารักเลยนะ เพื่อเสริมสิได้คลิปหนึ่ง ขาวจั่ว อ๋อ